ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง ซึ่งเพื่อนๆหลายคนนะครับก็อยากจะทราบข่าวคราวว่า เอ๊ะเป็นยังไงสรุปว่ารถไฟความเร็วสูงเนี่ยเราจะได้ใช้กันจริงไหม ซึ่งภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะฮะก็คือโครงการรถไฟความเร็วสูงนะครับโครงการกรุงเทพนครราชสีมา ซึ่งต่อหม้อด้านขวามือนี้นะฮะก็คือเป็นต่อหม้อสะพานรถไฟความเร็วสูงยกระดับ ข้ามผ่านตัวอำเภอสูงเนินนะฮะเพราะว่าอำเภอสูงเนินเนี่ยจะไม่มีสถานีรถไฟความเร็วสูงนะครับเพราะอยู่ใกล้กับตัวจังหวัดนครราชสีมา ดังนั้นนะฮะสถานีรถไฟความเร็วสูงนะครับก็จะไปจอดที่ ปากช่องนะครับ แล้วก็ถ้ามาจากทางกรุงเทพก็ปากช่องเสร็จแล้วก็จะมาเข้าสู่ตัวเมืองนครราชสีมาเลยนะฮะส่วนช่วงเส้นทางรถไฟความเร็วสูงที่จะผ่านตัวเมืองใหญ่ๆเนี่ยนะฮะก็จะมีการก่อสร้างเป็นทางยกระดับแบบนี้นะครับ และนี่ก็คือพิกัดนะฮะก่อนที่จะเข้าสู่สถานีรถไฟสูงเนินจะเห็นว่าเหลือเพียงการเชื่อมสะพานช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะในภาพนะครับบริเวณด้านขวามือมุมบนนะฮะจะเห็นว่ามีการ เชื่อมนะฮะสะพานเกือบเสร็จแล้วนะฮะเหลือแค่ช่องเดียว เพราะฉะนั้นนะครับก็ อีกไม่นานนะครับสะพานรถไฟความเร็วสูงยกระดับนะครับที่สถานีสูงเนินนะฮะก็จะ เสร็จแล้วนะครับก็จะมีการวางรางกันต่อไปนะครับตอนนี้นะฮะก็เป็นช่วง หน้าสถานีรถไฟสูงเนินนะฮะจะเห็นว่า ด้านขวาเนี่ยเป็นโครงการที่ มีความพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีนะฮะส่วนด้านซ้ายเนี่ยนะครับก็จะเป็นวินเทจมากนะฮะสำหรับตัวอาคารสูงเนินนะฮะสถานีรถไฟสูงเนิน แล้วก็แท้งน้ำสำหรับเติมรถจักรไอน้ำในสมัยโบราณนะครับซึ่งเรื่องที่น่ายินดีนั่นก็คือว่าทางการรถไฟนะฮะมีแผนที่จะ อนุรักษ์นะครับทั้งอาคารสถานีเก่าแล้วก็ถังเก็บน้ำของรถจักรไอน้ำที่สูงเนินนี่เอาไว้นะครับเพราะว่าที่สถานีสูงเนินเนี่ยนะฮะมีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการเดินรถไฟเล็กเข้าไปเก็บ เข้าไปหาฟืนเนี่ยนะฮะไปเอาฟืน ในเส้นทางสาย สูงเนินบ้านปลายลางนะครับที่อำเภอปักธงชัยเพราะฉะนั้นนะครับ สูงเนินนะฮะก็จะเป็น จุดยุทธศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของกิจการรถไฟมาตั้งแต่โบราณโบราณนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ อดีตนะฮะก็จะได้รับการอนุรักษ์ไว้นะครับให้คนรุ่นหลังได้ศึกษากันต่อไปนะครับเมื่อผ่านจากสถานีสูงเนินมานะครับด้านซ้ายก็จะเป็นป่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีการก่อสร้างโครงการรถไฟทางคู่นะฮะก็จะ มีการก่อสร้างทางด้านซ้ายมือนะครับ ส่วนทางด้านขวานะครับ ก็เป็นโครงการรถไฟความเร็วสูง ซึ่งสะพานก็จะค่อยๆลดระดับลงนะครับ สู่ภาคพื้นดิน นะฮะในช่วงระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ ทางก็จะเริ่มลดระดับลงนะครับ เพื่อ วิ่งในระดับพื้นดินคู่ขนานไปกับ รถไฟทางคู่นะครับ นี่ก็คือข้อมูลนะครับความคืบหน้าการก่อสร้างนะครับรถไฟความเร็วสูงสายกรุงเทพนครราชสีมา ซึ่งก็มีความคืบหน้าไปในระดับที่ น่าพอใจนะครับ ก็ ถ้ามีอะไรคืบหน้าอีกนะฮะเดี๋ยวผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันในครั้งต่อไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์ ลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ